แจกสูตรดูแลผิวของเมย์นะคะทุกคนตอนนี้ก็คือทุกๆคนทักแล้วก็สังเกตเห็นอย่างได้ชัดเลยว่าผิวเมย์ดีขึ้นมากนะคะที่เมย์เป็นคนใต้นะเมย์ขอแปะรูปตอนที่เมย์เกิดมาคือตัวเมย์ดำมากเมย์ดำมากที่สุดในครอบครัวแล้วแล้วก็โดนแดดโดนคือรู้เลยว่าเป็นคนดำอะแต่ไม่น่าเชื่อเลยนะคะทุกคนว่าผิวที่เคยสักๆดำๆอะไรอย่างเงี้ยหยาบกระด้างมันก็จะคือดีขึ้นได้มากขนาดนี้ ตอนนี้เวลาเจอแสงเจอแดดก็คือผิวกระจ่างใสมีออร่าหรือพูดคำนี้ได้เลยนะคะ เพราะตัวนี้แล้วที่เห็นได้ชัดคือผิวหน้าแข็งแรงขึ้นมากเพราะว่าเราแต่งหน้าเยอะถ่ายรูปเจอแสงเจอแดดอันนี้ไม่ต้องพูดถึงหรอกแต่งหน้าเยอะคือทุกคนเห็นกันอยู่แล้วว่าแบบแต่งหน้าแต่งตัวตลอด มันก็คือการที่ผิวโดนสารเคมีโดนทำร้ายใช่ไหมแล้วถ้ามันไม่มีตัวบำรุงดีๆสักตัวหนึ่งอะทุกคนผิวมันก็เหี่ยวมันก็แก่มันก็พังได้เหมือนกัน แต่เพราะตัวนี้เลยนะคะ เป็นสูตรเฉพาะของเราเองนะคะ ที่กล้าเคลมเลยว่าบำรุงลึกถึงเซลล์จริงๆนะคะ ทุกคนเป็นสูตรของเราเลยเฉพาะเป็นเอกสิทธิ์ของเราเลยนะคะ ตัวเซลล์เซราตัวนี้นะคะ มีคอลลาเจนเนี่ยมากกว่า 5 ชนิดเลย แล้วก็มีอาหารผิวต่างๆ คอลลาเจนเป็น dipeptide ด้วยนะ เป็นคอลลาเจน Wellnex ค่ะ ทุกคนตัวนี้ไม่มีใครไม่รู้จักนะคะนำเข้าจากญี่ปุ่น โรงงานเขาบอกเลยว่าถ้าคุณไม่ได้ใช้คอลลาเจนโรงงานฉันเนี่ย คือคุณไม่สามารถพูดได้เป็นคอลลาเจนที่ดีสุดจากญี่ปุ่น ของเราคือใช้คอลลาเจนจากโรงงานอันดับหนึ่งจากญี่ปุ่นเลย คือมันดีมากโมเลกุลเล็กมาก ดื่มปุ๊บก็คือดูดซึมได้ทันทีเลยนะคะ แบบเมย์ชอบมาก คืออย่างเมย์ก็คือ 30 แล้วอะ30 แล้วมันก็ไม่ได้ใส มันก็ไม่ได้แจ๋ว มันก็ไม่ได้ตึงแบบเหมือนเมื่อก่อนเนอะก็คือเราก็เห็นความร่วงโรยของตัวเองนั่นแหละ คือถ้าไม่บำรุงเนี่ยคงเป็นไปไม่ได้ ที่คือวันนี้ละเลยไม่ได้แล้วในเรื่องผิว คือผิวยิ่งดูดีก็คือยิ่งดูแพง ยิ่งดูแบบ ก็คือดูดี คือความดูดีมันมาจากผิวเป็นอันดับแรกนะคะ คือเราต้องให้ความสำคัญแล้วเมย์ก็เลือกตัวนี้ คือตัวนี้มันเป็นสูตรที่ เรามีเอกสิทธิ์เรามี research บอกเลยนะคะว่า 3 วันเนี่ยคุณจะเริ่มสัมผัสเห็นถึงการที่ผิวคุณลื่นขึ้นแล้ว 14 วันคุณกินหมดกล่องนี้นะคะ คุณก็จะรู้เลยว่าผิวของคุณเนี่ยเปลี่ยนขึ้นอย่างชัดเจนก็คือแบบมันแข็งแรงขึ้นมาก แล้วมันก็ไม่ใช่แค่เพียงผิวหน้าค่ะ ทุกคนอย่างที่เมย์บอกว่าตัวเมย์ที่แบบสักๆอ่ะคือแบบสักๆอ่ะทุกคนสักๆผิวไม่สม่ำเสมออะไรเงี้ย คือมันก็แบบเนียนอะคือตัวเนี่ยแบบลื่นเลยนะคะ แล้วก็หน้าแบบเงาแต่งหน้าติดทนอะไรอย่างเงี้ย คือมันขนาดนั้นอะกินแล้วมันดีมากอะแล้วก็ไม่ต้องไปกินอะไรวิตามินซีอะไรเพิ่มอย่างที่บอกว่าสารสกัดเราคือแบบใส่มาครบ ครบจริงๆ เป็นสูตรที่ไม่มีใครสามารถลอกเลียนแบบได้สูตรนี้คือแบบเฮ้ยมันบำรุงลึกถึงเซลล์อะถึงเซลล์จริงๆ หยุดอายุเซลล์ให้เซลล์คุณยังเด็กอย่างเงี้ยคือแบบมันดีมากเมย์ภูมิใจกับตัวคอลลาเจนมากนะคะ มันเป็นอะไรที่แบบพรีเมียมจริงๆนะคะ แล้วก็สารสกัดทุกตัวเลยมันหากินยากจริงๆ แล้วมันก็รวมอยู่ในกล่องนี้แล้ว ใครอยากผิวดีอยากผิวสวยนะคะ ก็แนะนำเลยตัวนี้ ไม่เสียเงินฟรีแน่นอน ตัวนี้กินแล้วแบบเห็นผลจริง คือมันดีจริงค่ะ